ยังอยู่นี่ก่อน อันนี้ก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปเอาอุปกรณ์ จะเรียน ใบแบตเตอรี่อยู่นี่เหรอล่ะนี่ฮะนี่ไดตัวนี้ก็ไอ้วัวนี่ซุนนี่วัวนี่ซุนไปไหนนี่วัวใดนี่ไปคนละทิศคนละทางมันเลยเป็นผัวนี่พอเลยอุปกรณ์แบบนี้ไม่เอาแล้วแต่ว่าวันนี้นะเพื่อนๆไม่ต้องกังวลว่าช่างท้อปจะทำย่างไม่ได้นี่ช่างท้อปมีอุปกรณ์ไม่มาแนะนำเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ที่บ้านได้กันแล้วก็ช่างนั้นเอามาใช้กับน้องมาเวลาอยู่ในร้านหรือว่าจะออกนอกสถานที่โคตรสะดวกเลยนี่ตัวนี้เลย One is All รุ่น BM1 นี่ตัวนี้เลยเป็นชุดดูแลขนสุนัขทั้งดูดขนแล้วก็เป่าขนสามารถปรับอุณหภูมิได้มี8ชิ้นใน1ชิ้นเดี๋ยวช่างท้อปจะเอามาสาธิตได้เลยนี่เดี๋ยวจะมาสาธิตให้เพื่อนๆเลยเขาไว้ไส้มาสองไส้นะมันจะมีฝั่งที่ว่าฝั่งดูดกับฝั่งเป่าการที่เราจะทำมาสักตัวนึงนะมันจะมีทั้งตัดทั้งเป่าทั้งดูดการที่ว่าจะมีครบแบบนั้นนะมันต้องใช้อุปกรณ์หลายอย่างแต่ว่าอันเนี้ยมาในเครื่องเดียวฝั่งเป่าฝั่งดูดที่นี้ถ้าว่าเราจะใช้งานทั้งสองฝั่งนะเราต้องสลับกันใช้โดยถ้าว่าเราจะใช้ฝั่งดูดเราก็กดไปอยู่ฝั่งนี้ถ้าเราจะใช้ฝั่งเป่าเราก็สลับมาอยู่ฝั่งนี้แต่ปุ่มเปิดนะปุ่มเดียวกัน เห็นไหม ฝั่งดูดใช้แบตเตอรี่เอ้าแล้วเกี่ยวอะไรกับฝั่งดูดวะแบตเตอรี่เกี่ยวอะไรฝั่งดูดคือว่าเราจะใช้แบตเตอรี่อย่างเดียวก็ได้ เราจะใช้แบตเตอรี่อย่างเดียวก็ได้โดยการชาร์จแบตไทยแบตเตอรี่ไทยเห็นไหมแต่คนมันจะเปลี่ยนผ่านอยู่ แต่ถ้าว่าเราใส่เอาแบตเตอรี่ปุ๊บเราใส่นี้ พอใส่นี้ปั๊บแล้วใช่ไหมเราต้องมาเปิดปุ่มตรงนี้ดูดมันจะดูดเข้าไปโดยการที่เราใช้ สะดวกนะคือมันจะไม่มีคนเพ่นผ่านอยู่ในบ้านรอบนี้มันก็เป็นเบอร์มันอยู่นะมีตั้งที่ครอบมีตั้งอะไรเป็นเนี้ยปุ๊บเราเอาส่วนดูดเนี่ยเส้นนะถ้าเราไม่ใช้แบตเตอรี่แล้วเราจะมาดูดคน อย่างแรงเลย โต๊ะเคียงกิฟเลยทีนี้ วัวนี่ล่ะ เห็นไหมไอ้ที่ดูดฝุ่นนี่ก็คือมีวัวไม้เปลี่ยนเนี่ยมีวัวมาเร็วแต่ว่าเพื่อนๆได้ใช้งานเลยตัวนี้เป็นคนอยู่มันก็มีวัวลาอะไรนี่ แล้วก็เปิดนี่ ปึ๊บนี่เลยคนนี่เลยคนติดเสื้อนี่ นี่ การใช้งาน เห็นไหม ตามโซฟาในรถที่ว่าเป็นเบาะผ้าอะไรแบบนี้เราสามารถดูได้หมดเลยนะแล้วนี่จังทบชอบอันนี้มาว่าเพื่อนเพราะว่าเวลาเราวิ่งคนมาเวลาเราวิ่งคนก็ได้ไม่ต้องไปเป็นพานใช่ไหมเราสามารถกดแล้วถึงคนมันจะข้ามมา นี่ แต่ถึงปีนี้พอเราไถขนเสร็จแล้วเราอาบน้ำเสร็จแล้วใช่ไหมเราจะมาเป่าขนเราใช้หัวนี้ มาเดี๋ยวผมมาสาธิตได้เลยอีกที่หนึ่งว่าแปดหัวอยู่ในหนึ่งเครื่องนะจะมีหัวอะไรมั่งนะนี่หัวนี้ก็คือแบตเตอรี่เห็นไหมป้าบเห็นไหมแล้วก็กดปุ่มเวลาเราใช้งานก็คือกดเข้ากดออกแบบนี้ได้เลยนี่หัวที่สอง เห็นไหมแล้วแต่ว่าเราจะใช้งานแบบไหนนะไอ้นี่คือหัวสร้างขนนะไอ้นี่หัวที่สี่ป้าบเห็นไหมนี่หัวที่ห้า เห็นไหมแล้วก็หัวที่หกหัวที่เจ็ดหัวที่แปดมาใช้ฝั่งนี้อันนี้คือฝั่งเป่าป้าบเห็นไหมฝั่งเป่าแน่ นี่ก็อันนี้อีกอันหนึ่งอันนี้คือก็ทนทานมากเลยนะ <laughs> เหมาะสำหรับช่างอย่างเรามากเลยเนี่ยฝั่งเป่ามันจะมีอยู่สามหัวเท่านี้เลย แล้วก็ไอ้นี่คือฝั่งดูดเห็นไหมแล้วก็ใบเปลี่ยนอันนี้เวลาเพื่อนๆสมมติว่าเพื่อนๆอยากจะใช้แต่แบตเตอรี่อย่างเดียวใช่ไหมเพื่อนๆเอาแบตเตอรี่นี้ไปแล้วก็มีที่ชาร์จให้ใช้ง่ายสะดวกที่สำคัญก็คือว่าคือไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์ให้มากมายเราคือเอาไปเป่าเดียวแล้วก็ตัวเครื่องตัวเดียวจบงานจบทุกงาน <laughs> นะถ้าว่าเพื่อนๆสนใจนะสามารถไปสั่งซื้อได้เดี๋ยวช่างท้อปจะติดลิงก์ไว้ให้นะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตพายางยางไปส่งบ้านก่อน <laughs> ไป ไปกลับบ้าน กลับบ้านเร็ว มาเร็วบ้าน